วันนี้นะคะครูนกยูงก็จะมีวิธีที่จะรับมือกับความทุกข์นะคะ เพราะว่าความทุกข์เนี่ย เกิดขึ้นกับ ทุกๆคนแน่นอนนะคะ ไม่ใช่ว่า ใครๆก็ต้องเจอกับความทุกข์นะคะ เป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ครูนกยูงผ่านวิกฤตแบบนั้นมาได้ยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ค่ะ สิ่งที่ เราเป็นทุกข์นะคะ จริงๆแล้ว ก็ เกิดจากตัวเรานี่แหละ เพราะว่า เมื่อเหตุการณ์ที่ แย่ๆเกิดเข้ามาในชีวิตนะคะ บางคนน่ะ ก็ จะ ทำความเข้าใจกับความทุกข์หรือว่าออกจากความทุกข์นั้นมาได้นะคะ แต่ณตอนนั้นนะคะ ครูนกยูง ยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับ ความคิดของตัวเองนะคะว่า เรา มีความทุกข์ แต่เราก็หาทางออกไม่ได้นะคะ ความทุกข์ของครูนกยูงนะคะ เรื่องแรกก็คือ สำหรับเรื่องแรกวันนี้ก็คือ เป็นเรื่องที่ ครูนกยูงนะคะ ได้สูญเสีย บุตรชายนะคะ ลูกชาย ได้สูญเสียลูกชายไปตอนช่วง ปี 2545 นะคะ นั่นก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ว่าทำให้ครูนกยูง มีความเครียดมากๆนะคะ จาก เป็นคนที่ มีความสุขกับชีวิตนะคะ พอมาเจอ วิกฤต พอมาเจอ เรื่องการสูญเสียนะคะ ก็ สวัสดีค่ะ ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ค่ะ พอเรา สูญเสียลูกชายนะคะ เราก็ เหมือนคนเสียสติไปเลยค่ะทุกคน เพราะว่าการสูญเสีย ในครั้งนั้นนะคะ เป็นการสูญเสียที่ว่า กระทันหันนะคะทุกคนเป็นการสูญเสียกระทันหันซึ่งทำให้เรา รับไม่ได้นะคะทำให้เราแบบ เครียดนะคะแล้วก็เสียใจมาก ช่วงนั้นนะทำงานไม่ได้เลยค่ะ ทำงานไม่ได้เลยเพราะว่า เราจิตตกมากๆนะคะ แล้วก็ มีความคิดที่ว่า คือ ไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้ นะคะตอนคิด แต่ ก็มีอยู่คำคำหนึ่งค่ะ มีอยู่คำคำหนึ่ง บอกกับ ครูนกยูงนะคะว่า แล้วคนที่อยู่ล่ะ เขาจะอยู่ยังไงนะคะ แล้วคนที่อยู่กับเรา พ่อแม่เราล่ะ จะอยู่ยังไง ถ้าเราคิดแบบนั้นถ้าเราคิดที่จะ เหมือนจะ ตายตามลูกไปแบบนี้นะคะ เราก็เลยคิดนะคะว่า คนที่อยู่ แล้วใครจะดูแลนะคะ นั่นก็ทำให้เราคิด เริ่มจะดีขึ้นมานะคะแล้วก็เริ่มทำให้เราแบบคิดบวกมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการออกจากทุกข์ ก็อยู่ที่ตัวเรานะคะ อยู่ที่ตัวเรา ถ้าเราไป คิด แต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆซ้ำๆนะคะเราก็จะไม่ไปไหนเลยนะคะเหมือนกับเราจะยืนอยู่กับที่ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะ ครูนกยูงมีวิธีนะคะที่จะ ออกจากความทุกข์ได้นะคะโดยที่ว่า เรา จะไปควบคุม สถานการณ์นั้นไม่ได้นะคะจะไปควบคุม สิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็น เรื่องการเมืองเศรษฐกิจ หรือ ชีวิตของคนอื่นนะคะเราไม่สามารถที่จะไปควบคุมได้ แต่เราสามารถที่จะควบคุม ตัวเราจิตใจเราได้นะคะเพราะฉะนั้นเรา ก็เริ่ม ตั้งสติที่ตัวเรานี่แหละนะคะเพราะฉะนั้นเราอย่าอยู่เฉยๆนะคะเวลาเรามีความทุกข์ เราอย่าอยู่เฉยๆพยายามออกจากความทุกข์นั้นโดยการ เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนแปลง ร่างกายนะคะเปลี่ยนแปลงร่างกาย คือสมมติคนที่เป็นทุกข์นะคะเขาก็จะ นั่งแบบนี้นะคะ <laughs> นั่งแบบ คอตกอย่างเงี้ยนะคะคนเป็นทุกข์ นะคะให้พยายามแบบเปลี่ยนร่างกาย คือ เปลี่ยนจากจุดที่เราอยู่ก็ได้ค่ะหรือเดินออกไป ข้างนอกหรือ ออกไป ซื้อกาแฟมา กินอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ คือเปลี่ยนพฤติกรรม เปลี่ยนการ สมมติเรานั่งอยู่ให้เราลุกขึ้นสะบัด มือสะบัดเท้านะคะนั่นแหละค่ะเป็นการเปลี่ยนสภาวะ จากทุกข์นะคะ อย่าให้จมอยู่กับตรงนั้นนานๆนะคะเพราะว่า มันจะทำให้เรายิ่งจมดำดิ่งลึกลงไปกับความทุกข์นั้นนะคะ เราต้องพยายามออกจากความทุกข์นั้นให้เร็วนะคะ แล้วก็ ข้อต่อมานะคะการที่เราได้รักษาสุขภาพใจและกายนี้ให้ดีนะคะการรักษาสุขภาพใจให้ดีหมายถึงว่าการรักษาสุขภาพใจคือใจเราจะต้อง เป็นสุขนะคะ จะมีเรื่อง ไม่ดีเข้ามาเราก็ตีเป็นบวกนะคะ ใครจะพูดลบเข้ามาเราก็ตีเป็นบวกนะคะให้เราคิดนะคะสวัสดีค่ะ คุณณวันใช่ไหมคะ สวัสดีนะคะ ค่ะการรักษาสุขภาพกายและใจนะคะ ทำให้เรา มีสติมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีพลัง จิตใจเนี่ย ได้ต่อสู้กับปัญหาได้ต่อสู้กับเรื่อง ราวต่างๆได้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะเพราะว่าเราต้องรักษาสุขภาพกายและใจให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็หัดมองเรื่องดีๆในชีวิตนะคะเรื่องดีๆในชีวิตของเรา ในแต่ละวันนี้ก็ มีเยอะแยะนะคะ คุณลองนึกดูสิคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เรื่องเล็กๆนะคะก็ได้นะคะอย่าง แค่คน ถามคุณว่าสบายดีไหมหรือว่า เขายิ้ม ตอบรับคุณเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วค่ะ ให้เราคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะคะ ไม่ว่า ใครเขาจะ ซื้อขนมหรืออะไรมาให้เรานั่นก็เป็นเรื่องที่ดีๆแล้วนะคะในชีวิต เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ ขอบคุณค่ะคุณโอบอ้อมนะคะ ให้เราหัดมองเรื่องดีๆในชีวิต แม้กระทั่งว่าการที่มีคนเลี้ยงขนมเราหรือว่าเลี้ยงอาหารกลางวันเรานะคะนั่นก็เป็นสิ่งดีในชีวิตให้คุณพยายาม เก็บสิ่งเหล่านี้นะคะสวัสดีค่ะ คุณทิพย์ค่ะสวัสดีค่ะคุณนกยูงนะคะ สิ่งดีๆในชีวิตของเรานะคะแม้แต่ มีคนซื้อน้ำนะคะ มาเผื่อเราสมมติเขาซื้อน้ำ1ขวดเนี่ย เขาเอามาเผื่อเราขวดนึงเนี่ย มันก็เป็นเรื่อง ดีๆในชีวิตคุณแล้วนะคะ ก็เก็บพยายามเก็บ สิ่งเล็กๆเหล่านี้นะคะไว้ นะคะทุกๆวันทุกๆวันนะคะ แล้วเราก็จะ รู้สึก ดีนะคะ เราพยายาม มองเรื่องดีๆในชีวิตในแต่ละวันให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองนะคะการสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเอง อาจจะ เป็นการอ่านหนังสือนะคะอ่านหนังสือ หรือว่าสร้างทักษะหรือว่าการที่เราได้ไปฟังคลิปแรงบันดาลใจ ต่างๆนะคะหรือจะมีเพื่อน ที่จะมี mindset คล้ายๆกันเนี่ยอยู่บนโซเชียลนะคะ ต่างๆเหล่านี้นะคะเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่กระตุ้น ความรู้สึกของเรานะคะ เป็นสิ่งกระตุ้นความรู้สึกของเราให้เรารู้สึก ดีมากยิ่งขึ้นนะคะรู้สึกให้เรามีคุณค่าในตัวเองนะคะ ให้เรา มีแรงบันดาลใจเกิดขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ ให้เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีนะคะสภาพแวดล้อมที่ดีเป็นยังไงนะคะ สภาพแวดล้อมที่ดีก็ จะ อยู่ใน สภาพแวดล้อม ที่มีคนพูดบวกนะคะพูดบวกคิดบวกนะคะการกระทำเป็นบวกนะคะ อย่างสมมติว่า เราไปอยู่ใน กลุ่มเพื่อนนะคะที่เขา ถามสารทุกข์สุขดิบกันหรือว่าถามเรื่องกิจการ เป็นยังไงบ้างกิจการร้านค้าของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะไม่ใช่ว่า เราจะไปอยู่กับกลุ่มที่ชอบ จับกลุ่มนินทานะคะนั่นจะเป็นการทำให้คุณ พลังงาน ลดลงเรื่อยๆนะคะเป็นการลดพลังงานตัวเองเพราะฉะนั้นนะคะการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีจะทำให้คุณ มีพลังงานมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีความคิดที่เป็นบวกมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ การที่เราได้อยู่คนเดียวนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราได้อยู่คนเดียวนะคะให้เรา จินตนาการไปเลยค่ะว่า เราอยู่ใน สภาวะที่เป็นบวกนะคะ อย่าไปคิดลบเด็ดขาดนะคะอยู่คนเดียวไม่ใช่ว่าจะเปิดเพลงเศร้าแล้วนั่งร้องไห้นะคะไม่ใช่นะคะ เราอาจจะมี สัตว์เลี้ยงนะคะถ้าสมมติเราอยู่คนเดียวเราอาจจะมีสัตว์เลี้ยง ที่ว่าทำให้เรา มีความรู้สึกที่ว่า เป็นบวกนะคะมีความรู้สึกเป็นสุขนะคะที่อยู่กับสัตว์เลี้ยงของเรานะไม่ว่าจะเป็นหมาแมวอะไรเป็นปลาอะไรพวกนี้นะคะ สามารถที่จะทำให้ สภาพ จิตใจเราเนี่ยดีขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ การที่เรามีความทุกข์นะคะเราสามารถที่จะออกจากความทุกข์นั้นได้โดยตัวเราเองนะคะ เราก็ สามารถจะ ออกจากความทุกข์ได้ มีอะไรบ้างนะคะเอาอารมณ์ความเศร้าโศกนั้นออกจาก อารมณ์ความเศร้าโศกนั้นให้เร็วนะคะ อย่างเช่น ถ้าเกิดเราคิดลบเศร้าโศกเสียใจเรื่องของ การสูญเสียหรือว่าการที่เราถูกทอดทิ้งหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะการงานการเงินความรักความสัมพันธ์อะไรพวกนี้นะคะ เรา โทษนะคะ เราก็สามารถที่จะ ออกจากความทุกข์นั้นได้นะคะโดยที่เรา เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ย อาจจะออกไปออกกำลังกายอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะหยุดคิดถึงที่สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะคะ จะเป็นคนอื่นนะคะแล้วก็การเมืองเศรษฐกิจอะไรพวกนี้นะคะเราควบคุมไม่ได้เราก็ไม่ต้อง ไปคิดถึงมันนะคะแล้วก็ อย่าอยู่เฉยๆนะคะอย่าอยู่เฉยๆทุ่มเทให้กับงานนะคะสมมุติว่าเรา สวัสดีค่ะ พิมพ์ชื่อเล่นให้หน่อยค่ะชื่ออะไรเอ่ย ขอบคุณมากนะคะ เราอย่าอยู่เฉยนะคะถ้าเกิดเรามีงานอะไรที่ ทำได้นะคะถ้าเราทำได้เราก็ทุ่มเทให้กับงานนั้นเลยค่ะ เราจะได้ไม่มีเวลาไปคิดถึงเรื่องความทุกข์ของตัวเองนะคะ ถ้าใคร มีปัญหาอะไรนะคะก็คอมเมนต์ ไว้ ที่ ใต้ลิงก์นี้เลยนะคะเพราะว่า ถ้ามีใคร มีปัญหาอะไรที่ครูนกยูงจะสามารถช่วยได้นะคะก็จะ ช่วยนะคะแล้วก็จะ คือให้กำลังใจกันนะคะให้กำลังใจคนที่ มีความทุกข์นะคะเพราะว่าตัวครูนกยูงเองเนี่ยก็ มีเรื่องทุกข์มากมายนะคะแต่วันนี้ก็มายกตัวอย่างให้ฟังแค่หนึ่งเรื่องนะคะหนึ่งเรื่อง ก็คือ ชื่อทานนะคะโอ้สวัสดีค่ะ ครูนกยูงนะคะก็ จะ เป็นครูสอนเกี่ยวกับ mindset นะคะเกี่ยวกับแรงบันดาลใจนะคะ ก็ได้ส่งต่อแก่ผู้คน มา ประมาณ2ปีแล้วนะคะ แล้วก็ทำคลิปวิดีโอสร้างแรงบันดาลใจให้หลายๆคนนะคะ คือเราออกจากทุกข์ได้เนี่ย เราก็จะสามารถออกจากความทุกข์นั้นได้ทุกๆเรื่องนะคะทุกคน นะคะทุกปัญหามีทางแก้นะคะทุกคนอย่าคิดว่าปัญหา ไม่มีทางออกนะคะปัญหาทุกอย่างมีทางออกแน่นอนนะคะให้เราคิดให้กำลังใจตัวเองนะคะ รักตัวเองนะคะแล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ ถ้าเราเห็นคุณค่าตัวเองเมื่อไหร่นะคะ คุณก็จะคิดออกเองค่ะว่า ฉันจะแก้ไขปัญหานี้ได้ยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะครูนกยูงก็ อยากจะให้กำลังใจทุกๆคนนะคะ ถ้าใครมีปัญหาก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ